สามเณรรากแก้ว ตั้งจิตแน่แน่ว หมั่นฝึกฝน ขยันฝึกหัดดัดตน ท่องมนต์ มีระเบียบวินัย ตื่นเช้าออกบิณฑบาต เป็นศาสนทายาทแก้วผ่องใส
คุณผู้ชมครับ เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมพระถึงต้องฉันเพียงสองมื้อ ทำไมพระถึงต้องออกบิณฑบาต และทำไมพระถึงไม่สามารถประกอบอาหารด้วยตนเองได้ วันนี้รายการรากแก้วศาสนทายาทจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้พร้อมๆกันครับ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง
เข็มชีวิตดีดร่างกายด้วยอาหาร เครื่องนุ่มห่ม ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย อาหารก้าวขึ้นมาอยู่หน้าด่านชีวิตอันดับปัจจัยสี่ เริ่มตั้งแต่คนเรานอนอยู่ในวิมานทองท้องแม่ คลอดออกมาแล้วก็ใช้เสียงร้องไห้ปลุกปอด สร้างลมหายใจแรก ลอกท่อหลอดอาหาร เปลี่ยนเลือดในอก กลั่นเป็นน้ำนม ดื่มกินอาหารมื้อแรก เลือดในกายของเราจึงสีเดียวกันกับแม่ จะคิด จะกล่าว จะทำสิ่งใด ควรระลึกถึงหัวอกแม่เอาไว้บ้าง รักแม่ ควรรักษาตนเอง ควรถอยห่างอบายมุข อาหารมื้อแรกของวันของสมณเพศ อาหารบิณฑบาตเอาเลือดศรัทธา เปลี่ยนเป็นเลือดพุทธบุตร ก่อนเปิดบาตรฉันภัตตาหาร ท่านให้พิจารณาที่มาอาหาร นักบวชไม่มีสิทธิ์เลือก ไม่มีสิทธิ์บอก ได้มาอย่างไร ฉันอย่างนั้น เคี้ยวทีละคำ กลืนทีละก้อน ฉันพอประมาณ ไม่มากจนอ้วนอืด น้อยจนไร้เรี่ยวแรง ชีวิตพระสงฆ์อยู่ได้ด้วยการพึ่งคนอื่น มีญาติโยมคอยส่งเสริม
จริงๆแล้ววันนี้นะคะดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาร่วมทำอาหารนะคะให้กับ สามเณรแล้วก็แม่ชี ยิ่งเวลามองไปที่ แม่ชีน้อยนะคะก็มีความรู้สึกว่า โชคดีจังเลยถ้าเกิดว่า ถ้าเป็นช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็แบบคือมันยังไม่อยากจะคิดถึงลูกเลยยังคิดถึงว่าตัวเองถ้าได้มีโอกาสเนี่ยได้แบบโกนหัวแล้วก็บวชชีสักครั้งในชีวิตนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ปรารถนาในใจอยู่แล้วนะคะและถ้าเกิดว่าได้เห็นลูกๆได้ให้ลูกตอนเล็กๆได้มีโอกาสได้บวชแล้วก็ได้ศึกษาเป็นแม่ชีเราก็มีความรู้สึกว่า เป็นสิ่งที่ดีอะค่ะเป็นสิ่งที่เป็นปิติให้กับผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่นะคะก็เห็นแล้วก็น่ารักแล้วก็ซาบซึ้งมากค่ะ จริงๆอันต้องบอกว่าเป็นโครงการที่ดีนะคะเพราะว่าเป็นการที่จะช่วย เขาเรียกว่าอนุรักษ์แล้วก็ทนุบำรุงสืบทอดพระพุทธศาสนาค่ะการที่เราได้มีโอกาสเข้ามาร่วมหรือว่า ช่วยงานก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในกิจกรรมที่ดีที่สามารถช่วยทนุบำรุงพระพุทธศาสนาแล้วก็มีโอกาสได้มีส่วนร่วมสืบทอดพระพุทธศาสนาด้วยบางครั้งเนี่ยการที่เราได้สร้างแต่สิ่งปลูกสร้างต่างๆแต่เราไม่ได้สร้างคนหรือบุคลากรที่จะ สืบทอดสายธรรมในพระธรรมพระวินัยซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราทุกคนจะต้องหันมามองแล้วก็ใส่ใจแล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันทำค่ะแล้ววันหนึ่งข้างหน้าความสำเร็จอยู่แน่นอนค่ะ
มารยาทในการฉัน มี
มารยาทในการฉันคือ ไม่ดังไม่หกไม่เหลือ และการไม่ดังก็คือ ไม่พูดคุยกับคนอื่นระหว่างฉัน และไม่หกก็คือฉันอย่างมีสติโดยที่ไม่ทำให้มันหก และไม่เหลือก็คือฉันให้หมด
รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม รู้อาหารบั่นทอนสุขภาพ อาหารต้องห้ามสำหรับพระภิกษุ เหมือนช่วยบำรุงพระศาสนา ผู้ถวายย่อมผ่องแผ้ว เกื้อหนุนให้ผู้รับบริสุทธิ์ เลือกถวายอาหาร ตรงตามธรรมพระวินัย พระวินัยบัญญัติว่า เนื้อสัตว์ฆ่าเจาะจงมาถวาย ห้ามพระภิกษุสามเณรฉัน ถ้าไม่ได้เห็น ไม่ได้ยิน ไม่สงสัยว่าเขาฆ่าเจาะจงแก่ตน ฉันได้ไม่ผิดพระวินัย ผลไม้ที่ใช้เมล็ดและเหง้าปลูก ต้องให้บุคคลที่ไม่ใช่พระภิกษุสงฆ์ สามเณร หรือคฤหัสถ์ก็ได้ ทำให้เป็นของสมควรแก่สมณะ เอาเมล็ดออกแล้วจึงฉัน มิฉะนั้นผิดอาบัติ อาหารปรุงด้วยสุรา มีสีกลิ่นรสปรากฏชัด รู้ว่ามีสุราเจือปน ห้ามไม่ให้พระภิกษุฉัน ถ้าไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีรสปรากฏฉันได้ ไม่ผิดพระวินัย เมื่อรู้ว่าอาหารชนิดใดควรไม่ควรแก่พระภิกษุสงฆ์ก็ควรถวายอาหารให้ถูกหลักกาลิกตามกาลเวลาที่กำหนด การทำบุญด้วยการถวายอาหาร อย่ามองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ปลูกดอกบัวในใจลูกศิษย์ว่า การทำบ่อยๆ ที่เรียกว่ามีความเพียร ไม่ย่อหย่อน แต่ว่ามีความเพียรที่มั่นคง คือติดต่อสืบต่อกันไปอยู่เสมอ แม้ทีละน้อย ที่เหมือนอย่างน้ำทีละหยาดทีละหยาดนั้น ก็ทำให้เต็มได้ แต่ให้ติดต่อกันไปอยู่เสมอเท่านั้น การฉันของภิกษุภิกษุณี พระบรมศาสดาทรงออกระเบียบไว้ในพระวินัยปิฎก หมวดปาจิตตี ปาติเทศนิยะ และเสขียวัตร ควรนั่งให้เรียบร้อยก่อนฉัน อย่ายืนหรือเดินฉัน อย่าฉันคำโตเกินไป เสียงจับจับ ซุดซุด แลบลิ้น เลียริมฝีปาก พูดขณะคำข้าวอยู่ในปาก อ้าปากก่อนข้าวจะถึงปาก อย่ามีในการฉัน รูปใดทำผิดอาบัติ เพื่อให้สามเณรรากแก้ว ฝึกมารยาทพระอริยเจ้า มรดกที่กลายเป็นวัฒนธรรมไทย มารยาทผู้ดี ท่านเจ้าคุณปิยโสพล เล็งเห็นความสำคัญ บรรจุระเบียบวิธีฉันในบาตรให้น้องเณร ฝึกปฏิบัติเบื้องต้นเลือก รับอาหารแต่พออิ่ม ไม่พร่อง ไม่เกิน ไม่เหลือทิ้งขว้าง รู้ปริมาณพอเหมาะ ซึ่งจะกลายเป็นรากฐานชีวิต ให้สามเณรรากแก้ว รู้สุขภาพ รู้คุณค่าอาหาร รู้คุณผู้ใส่บาตร รู้วิธีฉันอย่างสุภาพ ถึงพร้อม ด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ใช้ประโยชน์จากร่างกาย เต็มประสิทธิภาพด้วยการฉัน โบราณว่า ผู้คิดก่อนกิน ย่อมมีชีวิตยืนยาว
เรื่องของอาหารการฉันหรือเรื่องของการบริโภคนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ โภชเนมัตตัญญุตา พุทธองค์ได้ตรัสสอนไว้เช่นนั้นว่าให้เรานั้นควร พิจารณาควรประมาณในการฉัน พระองค์ทรงตรัสละเอียดถึงขนาดที่เรียกว่าเวลาเราฉันภัตตาหารนั้นให้ฉันอย่างมีสติไม่ฉันด้วยความลุ่มหลง คือให้พิจารณาฉันแต่เพียงพอดีเท่าที่เรานั้น อิ่ม ก่อนอิ่มพระองค์ยังตรัสสอนอีกว่า ให้เราเว้นไว้สัก5คำแล้วก็ฉันน้ำหรือว่าดื่มน้ำตามนั้นก็จะรู้สึกอิ่มพอดีไม่แน่นท้องจนเกินไป แต่ถ้าใครที่ ฉันตามใจ ฉันตามลิ้นที่สัมผัสกับรส บางทีท้องเต็มแล้วอาหารเข้าไปมากแล้วแต่ว่า ยังมีความรู้สึกอยากให้รสของ อาหารนั้นมากระทบกับลิ้นอยู่อีก ลิ้นที่กระทบอาหารบ่อยๆตรงนั้นทำให้เกิดความพอใจ แต่อาหารเมื่อกระทบลิ้นแล้วก็ไหลลงไปผ่านหลอดลมไปสู่ช่องท้อง จนแน่นจนเต็มแล้วก็ทำให้เราอึดอัดทำให้เราเป็นโรคอ้วนบ้างทำให้เราน้ำหนักเกินบ้างซึ่งถือว่าเป็นผลร้ายมากกว่าผลดีเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถือว่าเรานั้นต้องพิจารณาให้ดีถ้าเราพิจารณาไม่ดีก็จะทำให้เรานั้นเกิดความทุกข์จากการรับประทานได้ อีกข้อหนึ่งคือก่อนที่จะฉันนั้นพระองค์ตรัสสอนให้เรานั้นพิจารณาอาหารก่อน ให้เห็นว่าอาหารต่างๆนั้นมาจากไหนเขาเสียสละ เลือดเนื้อชีวิตของเขาเพื่อมาต่อชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเราก็ควรฉันอาหารด้วยการ สำรวมระวังแล้วก็แผ่เมตตาให้กับเขา เขาสละชีวิตเขามาเพื่อเรา เราเอาชีวิตเขามา เราก็ต้องใช้กายนี้ทำความดี ใช้ใจนี้ทำความดีต่อไป ไม่ใช่ฉันอาหารเพื่อความบันเทิงรื่นเริง แต่ก็ไม่ได้คิดเลยว่าชีวิตเขานะ หมดไป เราไม่รู้ว่าเรากินศพหมูมากี่ศพแล้ว กินศพไก่มากี่ศพแล้ว กินศพปลามาเท่าไหร่แล้ว เราไม่รู้เลย ถ้าเราไม่ได้พิจารณาและไม่แผ่เมตตาให้เขา เราก็ยังสนุกคึกคะนอง แล้วก็หลงไหลไปในรสชาติของอาหาร บางคนถึงขนาดฆ่าสัตว์เป็นๆ เอามาทำเป็นอาหาร บางทีเอาสิ่งมีชีวิตลงไปนึ่งในหม้อ เอาไปจุ่ม เอาไปแช่ในน้ำ เขาดิ้นทุกข์ทรมาน แต่เราบอกว่าเราอร่อย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่นักบวชนั้นไม่ทำ และคนที่พิจารณาเรื่องอาหารนั้นก็จะไม่ทำ เพราะฉะนั้นการรับประทานอาหารนั้นเพื่อยังชีวิตให้เป็นไป ไม่ใช่เพื่อเรานั้นสนุกเพลิดเพลินกับรสชาติ ถ้าคิดได้เช่นนี้ ก็สามารถบริโภคได้อย่างพอดี ก็จะทำให้เรานั้นไม่เกิดความทุกข์จากการรับประทานอาหาร ขอเจริญพร
คุณผู้ชมครับ ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวความน่าสนใจในรอบวัน ซึ่งวันนี้เป็นเรื่องราวของสามเณรน้อย หรือแม่ชีน้อยคนไหนนั้น ต้องติดตามในช่วงหน้าครับสำหรับช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่
แต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข